มา เอ้ย เอาแบบ จะมีคนดูไหมจ๊ะ
หนูจะเล่นแบบมั่วๆให้
<laughs> ได้
ได้พี่หนู
เออ เดี๋ยวให้แกดีดกีตาร์ให้ดีกว่า
เอาแบบมั่ว
เออ เดี๋ยวตอนที่พี่ไลฟ์อยู่ Bigo เดี๋ยว ก็เปิด sound นี้ไปก่อน
ๆจะดีดแบบฉบับ
อืม
คนเล่นคอร์ดธรรมดา
จัดไป โอ้โห ตอนนี้ทุกคนน่าจะนอนกันอยู่ กล่าวทักทายเจ็ดคนดูด้วยนะคะ
ตัวไหน
อ่ะ สวัสดีค่ะ พบเจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่วงเวลา เอ่อ บ่าย มี เอาโทรศัพท์น้องมาดูแป๊บ สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า สบายดีเจ้า ตอนนี้ก็คือบ่ายโมงห้าสิบสามแล้วนะคะ ว้าว วันนี้ทุกคนว่างกันใช่ไหมคะ จะมีเพลงคริสต์มาสให้ฟังไหมครับ มีแน่นอน <laughs> สวัสดีค่ะ กล่าวทักทายทั้ง สิบแปด คนดูด้วยนะคะ ทำอะไรกันอยู่คะ
เฮ้ย
เฮ้ย วันนี้กันยังไม่ได้ลงเพลงเลย เดี๋ยววันนี้จะทำเพลงนะคะ เดี๋ยว
โทรศัพท์เราสิ
เดี๋ยวได้ฟังแน่นอน กินอะไรหรือยังครับ ยังไม่กินเลยค่ะ ว่าจะมา เอ่อ เชิญทุกคนไปร่วมสนุกกันในลิงก์ด้านล่างนะคะ เช่นเดิม ใครว่างๆก็มาพูดคุยกันได้นะคะ สวัสดีครับ เอฟ ซี จากเพชรบูรณ์ครับ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวแกนจะมี จะมีเหรอ เรียกว่าแกนไปเที่ยว เออ แกนจะไปเที่ยวเพชรบูรณ์ช่วงปีใหม่นะคะ อยากฟังน้องร้องเพลงภาษาเหนือค่ะ ทานข้าวด้วยนะคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูจะหาเพลง เอ่อ เขาเรียกว่าเพลง เอ่อ เพลงภาคเหนือมาร้องเยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนเหมือนจะชอบแบบ เออ แกนร้องเพลงเหนืออย่างนี้เนาะ อย่าลืมทานข้าวกันนะคะ สวัสดีค่ะ ไม่เจอกันนานเป็นยังไงบ้าง ไม่เจอกันนาน ไม่ค่อย ไม่ค่อยโอเคนะคะ ช่วงนี้ก็รู้สึกว่า ทุกคนคะ แกนขอคำปรึกษาหน่อยนะคะ ว่าแบบแกนจะทำผมสีอะไรดี ตอนนี้คือแกนกัดผมไว้แต่ว่าแกนไม่รู้ว่าแกนจะลงสีอะไร แกนก็เลยเอาสีนี้ไว้ก่อนนะคะ ทุกคนอาจจะแบบไม่ค่อยคุ้นเคย หลายคนอาจจะจำภาพมาจาก เฮ้โอเค สีเขียว โอ้ สีเขียวน่าสนใจค่ะ เป็น เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่แกนกำลัง กำลังสนใจเลยทีเดียว <laughs> สวัสดีค่ะ บอกรักพี่อ้นหน่อย <laughs> รักนะพี่อ้น จูบูจูบู โอเค ขออนุญาตแคปหน้าจอแป๊บหนึ่งนะคะ เออ น่ารักมาก เดี๋ยวไปเจอกันใน Link ด้านล่างเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย แค่มาบอกแค่นี้แหละ ไปเจอกัน Link ด้านล่างเด้อทุกคน ขอบคุณค่ะ